การพัฒนาระบบการศึกษาและผลิตบุคลากรที่มีศักยภาพสูงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อประเทศไทยกำลังพัฒนาเข้าสู่การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดด ภายใต้ยุคอุตสาหกรรม และเปิดการค้าเสรีเต็มตัว การศึกษาด้านอาชีวศึกษาหรือสายวิชาชีพจึงเป็นแนวทางสำคัญที่จะช่วยสร้างกำลังคนที่ได้คุณภาพมาตรฐาน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นพบความถนัดส่วนบุคคล และมุ่งสู่การทำงานที่มีประสิทธิภาพ ลดอัตราการว่างงาน พร้อมทั้งตอบโจทย์การพัฒนาประเทศตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ และความต้องการของตลาดแรงงานได้เป็นอย่างดี สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์ มุ่งผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและระดับสากล เอกลักษณ์ สถาบันชั้นนำ ล้ำเลิศวิชาชีพ อัตลักษณ์ วิชาชีพเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ก้าวนำเทคโนโลยี สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร เกิดจากความร่วมมือของสถานศึกษาที่มีศักยภาพและความพร้อมสูงทั้งหมด สิบสาม สถานศึกษาในเขตกรุงเทพมหานคร และประสานความร่วมมือกันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการใช้ทรัพยากรร่วมกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร เป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านวิชาชีพและเทคโนโลยีที่มีสถานะเป็นนิติบุคคล จึงมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานสูง สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร มีการบริหารโดยระบบสภาสถาบัน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง นายกสภาสถาบัน สอง คณะกรรมการสภา ซึ่งเป็นผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สาม คณะกรรมการสภา ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนภาคเอกชน และผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สี่ คณะกรรมการสภา ซึ่งเป็นผู้แทนผู้บริหาร และผู้แทนครู และ ห้า ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร ซึ่งปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และของสภาสถาบัน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร คณะผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร จำนวน สิบสาม สถานศึกษาได้แก่ หนึ่ง วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี สอง วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร สาม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง สี่ วิทยาลัยเทคนิคดุสิต ห้า วิทยาลัยเทคนิคราชสิทธาราม หก วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา เจ็ด วิทยาลัยอาชีวศึกษาธนบุรี แปด วิทยาลัยพาณิชยการอินทรชัย เก้า วิทยาลัยพาณิชยการบางนา สิบ วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพน สิบเอ็ด วิทยาลัยพาณิชยการธนบุรี สิบสอง กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง และ สิบสาม วิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอก สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร มีจุดมุ่งหมายเพื่อผลิตกำลังคนอาชีวศึกษาในระดับฝีมือ ระดับเทคนิค และระดับเทคโนโลยี ผลิตผู้เรียนให้มีสมรรถนะเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและระดับสากล มีการเรียนการสอนทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ทั้งในสถานศึกษาและสถานประกอบการ เพื่อให้สอดคล้องกับปณิธานสถาบันที่ว่า มุ่งมั่นยกระดับคุณค่าการอาชีวศึกษา โดยจัดการเรียนการสอนทั้งระดับปวช ระดับปวส และระดับปริญญาตรี สายเทคโนโลยีหรือสายปฏิบัติการที่สอดคล้องกับความต้องการพัฒนากำลังคนของประเทศไทย ทั้งหมด หก ประเภทวิชาได้แก่ หนึ่ง ประเภทวิชาอุตสาหกรรม สอง ประเภทวิชาพาณิชยกรรมและบริหารธุรกิจ สาม ประเภทวิชาคหกรรม สี่ ประเภทวิชาศิลปกรรม ห้า ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และ หก ประเภทวิชาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครได้เปิดหลักสูตรในระดับปริญญาตรีจำนวน สิบสี่ สาขาวิชาได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีการก่อสร้าง สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีแม่พิมพ์ ห้า สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า หก สาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกล เจ็ด สาขาวิชาการบัญชี แปด สาขาวิชาการตลาด เก้า สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ สิบ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สิบเอ็ด สาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ สิบสอง สาขาวิชาช่างทองหลวง สิบสาม สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และ สิบสี่ สาขาวิชาการโรงแรม โดยการจัดการศึกษาในระบบทวิภาคี ด้วยความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ ซึ่งทำให้ได้รับผลดีทั้งสองฝ่ายคือ เมื่อผู้เรียนได้มีโอกาสปฏิบัติงานในสถานที่จริง ก็จะได้รับทักษะในการทำงานและประสบการณ์ชีวิตควบคู่กัน เมื่อจบการศึกษาก็มีความพร้อมสูงในการเข้าสู่สนามอาชีพอย่างเต็มตัว ในด้านของสถานประกอบการก็สามารถฝึกฝนและพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนให้เป็นไปตามความต้องการและตรงกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ขององค์กรได้ นับเป็นมิติที่สำคัญอย่างหนึ่งของการศึกษาไทยที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งของผู้เรียนได้ตั้งแต่การเรียนในห้องเรียนจวบจนกระทั่งเข้าสู่การทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลสูงสุด สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานครได้ตระหนักถึงการพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี และการรองรับเส้นทางสายไหมทางทะเลของประเทศจีน จึงได้ร่วมมือกับสถานศึกษาชั้นนำในประเทศจีน พัฒนาหลักสูตร Co-Certificate เพื่อเตรียมกำลังคนตามนโยบายทั้งสองประเทศในสาขาวิชาที่จะทำให้ประเทศพัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้น เช่น ระบบราง ระบบ Automation Robot Logistics และ ไอ ซี ที เป็นต้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร ได้เติบโตด้วยความแข็งแกร่งของการร่วมมือร่วมใจกัน จาก สิบสาม สถานศึกษา ด้วยจำนวนผู้เรียนที่มากกว่า สองหมื่นห้าพัน คน พร้อมทั้งคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน เพื่อพัฒนาอนาคตของชาติ ให้มีสมรรถภาพสูง และร่วมมือการพัฒนาสถาบัน สู่การเป็นสถาบันการอาชีวศึกษาชั้นนำของประเทศ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะอย่างมืออาชีพ และเพิ่มศักยภาพในการทำงาน อันจะนำไปสู่การเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และประเทศชาติสืบต่อไป สถาบันการอาชีวศึกษากรุงเทพมหานคร มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพการอาชีวศึกษา